สวัสดีครับคุณบุษยา
เรียนติดเรียกรองนายกนะจริงๆเรียกหัวหน้าเรียกรัฐมนตรีเรียก จริงๆแล้วก็คือพี่หนูของพวกเรานี่แหละโอ้ก่อนอื
เรียกอะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหา
่นต้องขอแสดงความเสียใจกับ คนใกล้ตัวเนาะจริงๆแล้วก็คุณชนสวัสดิ์ ที่ไป
ครับ
เสียชีวิต
เสียดาย เพิ่งอายุ 55เองครับท่านน้อยกว่าผมตั้ง2
ที่นู่น
ปี
ก็ อันนี้ก็
แต่ก็ยังถือว่าดีว่าท่านก็เสียชีวิตแบบไม่ทรมานนะเนาะ
หลับไปเลยเนาะพูดถึง
ก็คือพอมีภาวะหัวใจวาย ก็
ค่ะ
ไม่มีความเจ็บปวดใดๆนะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะที่จะพาผู้สมัครเดี๋ยววันจันทร์นี้แล้วอ่ะ
หมอต้องพร้อมสิครับเพราะเขากำหนดให้ สมัครนะครับมี ส่วนใหญ่ก็ไปวันแรกแหละถึงแม้ว่าจะ
ค่ะ
ให้สมัครวันที่3ที่4ที่5อะไรก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่เราก็ไปวันแรกนะครับแล้วก็ไป จับ เบอร์เอาไปจับฉลากนะครับเพราะว่าทุกคนก็ไป
ค่ะ
พร้อมกันหมดก็ต้องใช้วิธีจับฉลาก
ค่ะรัฐมนตรีนำทีมไปที่โคราชใช่ไหมคะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็คิดว่าจะไปที่โคราชนะครับ เพราะว่าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็มี คุณพุทธิพงศ์ปุณกันซึ่งท่านก็เป็น ผู้ที่รับผิดชอบดูแล การเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทย ในเขตกทมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ แล้วเหตุผลอะไรถึงเราไปเปิดนะครับเป็นเพราะว่า อีสานก็เป็นพื้นที่เป้าหมายด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ที่โคราชเนี่ยก็เป็น พื้นที่ที่ เราในแม้กระทั่งผู้บริหารเองเนี่ยถึงแม้ จะต้องรับผิดชอบ นะครับแบ่งงานรับผิดชอบในพื้นที่ทั่วประเทศ นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีพื้นที่รับผิดชอบพิเศษอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ รับผิดชอบดูแลโคราชนะครับนอกจากภาพรวมแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลอีก หลายๆจังหวัด ที่เราจะต้องลงไปดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเรา อาจจะมีความคุ้นเคยกับ ผู้สมัครแล้วก็พื้นที่มากเป็นพิเศษ
ค่ะ
ผู้บริหารท่านอื่นก็ลงไป ตามพื้นที่อื่นๆเช่นกัน
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะในส่วนของพรรคเองเนี่ยค่ะเห็นบอกว่าเคาะไป391ตกลงยังไม่ครบ400เหรอคะเราแล้ววันจริงเราส่งหมดไหมคะหรือยังไงคะ สำหรับ
ก็
เขต
เราตั้งเป้าหมายไว้ส่งครบทุกเขตอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันอาจจะมี ปัญหาขลุกขลักบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็แสดงว่าที่ตรงนั้นเราอาจจะไม่มีความ แข็งแรงหรือว่าไม่มี ความสามารถในการทำ อะไรทำ primary หรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือผู้สมัครไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
จัดทำได้แต่ว่าก็คืออยู่มีอยู่ประมาณ เท่าไหร่ ไม่ถึง10 เขตนะครับ
ค่ะ ก็เหลือ 9 เขต
ครับแล้วก็ตรงนี้ เราก็ไม่ใช่ โอ้ ในบางจังหวัดก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีโอกาสเลยเพราะฉะนั้นเราก็
อื มค่ะ
ส่งได้390 เขตนี่ ก็ถือว่า เกินความคาดหมายนะครับถึงแม้ว่าเราอยากจะส่งครบ400
ค่ะ
เขต แต่อาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างก็ไม่เป็นไร
ค่ะพูดแล้วทำสโลแกนที่เราใช้หาเสียงเที่ยวนี้เนี่ยก็โดนใจคนเยอะเหมือนกันมีการประเมินเบื้องต้นไว้ยังไงบ้างคะเพราะว่าในอีสานเนี่ยโพลออกมามันดูเหมือนยังไม่
ครับ
ได้เป้าเท่าที่ควรเนี่ย
เรา ขึ้นอยู่กับว่าโปจะดู ในเรื่องของ ผู้สมัคร หรือดูในเรื่องของพรรค
ค่ะ
หรือดูในเรื่องของบุคคลที่ แต่ละพรรคจะนำเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นโพลเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ออกมาก็ดีครับ ก็ ถ้า ผลของโพลมันยังไม่ อยู่ในระดับที่ อ่านแล้วน่าพอใจเราก็จะได้ขยันขึ้น แล้วก็ มีเพิ่มความเข้มข้นในการ ทำงานมากขึ้นนะครับโดยที่หวังว่า ประชาชนก็จะได้เห็น นะครับก็
ค่ะ
ถือว่าอะไรทุกอย่างที่มันเป็น ข้อบ่งชี้นะครับเป็นสิ่งบอกเหตุต่างๆแล้วก็การที่เราจะ มานั่งแก้ตัวไม่จริงหรอกไม่ดีหรอกอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ เอามาเป็น อะไรแรงผลักดันที่ทำให้เราต้องทำงานหนักเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรน่าจะ คือถ้าเราทำงานเพิ่มมากขึ้นมัน ไม่มีทางได้เท่าเดิมครับมีแต่
ค่ะ
จะเพิ่มมากขึ้นเป็นแต่จะมากขึ้นมากขึ้น เยอะหรือมากขึ้นแบบ ไม่เยอะนั่นเอง
ค่ะหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ยค่ะ ท่านตรีจะลุยเพราะว่าตอนแรกมี บอกพวกเราว่าอาจจะลาราชการด้วยซ้ำเนี่ยเราแพลนยังไงฮะ
หลังจากสมัครแล้วก็คงจะต้อง มี กำหนดการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆแต่ถ้าตรงไหนมันต้องใช้เวลาราชการก็จะลา
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ไม่เป็น
อืมจะไม่ได้ลาทั้งเดือนแล้วใช่ไหมคะ
ปัญหาในอนาคต
พูดเล่นใช่ไหมคะหรือยังไง
ผมบอกว่า ผมบอกว่าสิทธิเนี่ยมันไม่มี
อ๋อ
ไม่ใช่สิทธิหมายว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามอะไรไว้
มีสิทธิ์นะไม่มีข้อห้ามมีสิทธิ์
ใช่ไหม
จะไปตีความกันอีก
ถ้าเอาชัวร์ๆก็ลาทั้งเดือนเลยแต่ว่าก็ทำงานลาเผื่อไว้ก่อนแต่ขณะที่เราลาเราก็ทำงานได้นี่ไม่เห็นมีปัญหาอะไรใช่ไหม
อ่า อ๋อ ค่ะ
ก็จะ play safe นะครับแต่หมายว่าก็เราก็มาทำงานนั่นแหละ
อืม อ๋อ
แต่เราก็ อันนั้นก็พูดแบบกว้างๆไปเพราะไปเช็คดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแบบข้าราชการประจำทั่วไปหรือว่าพนักงาน ลูกจ้างห้างร้านต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่าปีนึงคุณจะลาพักร้อนได้ 12วัน
อ่า มัน ลาได้กี่วันอ่า
ลาป่วยได้ ห้ามเกิน30วันลาก็ได้90วันมันจะมี
มีวันเวลากำหนดไว้
ข้อ ระบุอยู่ มีข้อกำหนดอยู่ใช่ไหม
แต่ รัฐมนตรีไม่เป็นไรอืม
แต่ว่าไปเช็คดูในส่วนของข้าราชการการเมืองเนี่ยมันไม่มี
ค่ะ
เหมือนที่มันไม่มีเนี่ยมันก็ แล้วเกิด ทุกคนนี้คนก็จะชอบหาเรื่องตรวจสอบไปเรื่อยเดี๋ยวพลาดไปสัก10 นาทีเอาละเดี๋ยวก็บอกเอาเวลา
อื ม
แต่คุณควรจะมาเดี๋ยวเราไปถึงก่อนที่อย่างเงี้ย ควรจะไปถึง4
ค่ะ
บ่าย 4เราไปถึงบ่าย 3:50 บ่าย 3:45เอาละเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นประเด็นอีกแล้วทำนองนี้ ใช่ไหมแล้วก็
อืม play safe play safe
ลามัน หมดไปเลยแต่ว่าเราก็คงแหมใครก็จะไปใช้เวลาทั้งหมดเลยแล้วก็โดย ธรรมชาติแล้วเนี่ย การลงพื้นที่ พบปะประชาชนหรือปราศัย หรือว่าไปหาเสียงเนี่ยมันก็
ค่ะ
สำหรับผู้บริหารของพรรคเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ช่วงหลังเวลาราชการอยู่แล้ว4 โมง 5 โมงเย็นยิ่งปราศัยเนี่ยก็ต้องยิ่งประมาณ5
ค่ะ
โมง 6 โมงเพราะว่า ถ้าไปปราศัยตอนเที่ยงตอนบ่ายไม่มีใครมาฟังหรอกครับอากาศร้อน
ค่ะ
แล้วก็ พวกชาวบ้านก็ยังต้องทำมาหากินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะถูกกำหนดโดยธรรมชาติว่าการไปลงพื้นที่นะครับของ
อืม
ผู้ที่มี ตำแหน่งทางการเมือง โดยเฉพาะยิ่งรัฐมนตรีหรือว่าผู้ที่มี อะไร ผู้ที่ไม่ใช่เป็นผู้สมัครเฉยๆเป็นสสเป็นเลขานุการรัฐมนตรีที่ปรึกษารัฐมนตรี
ค่ะ เป็นข้าราชการการเมืองนี่แหละ
ลงพื้นที่ ก็ ไม่ควรจะต้องใช้ เวลาราชการ
ค่ะ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ในส่วนของรัฐมนตรีก็วางแผนมีแผนไปตลอดเลยใช่ไหมคะว่าจะไปจากเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องแน่นมากอ่ะดูแล้วเพราะทุกคนก็อยากให้หัวหน้าไปอ่ะพูดง่าย
ใช่ใช่แต่อย่างนี้นะคุณ ว่า
ๆบุษยาอ่า
คือ ต้องเรียกแต่อ้อนะ
เรียกอ้อได้ค่ะได้ค่ะ
คืออย่างนี้ เดี๋ยวนี้เวลาทำงานเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่งอยู่ใน
ใช่
ออฟฟิศถูกไหม
ค่ะ
การทำงานของพวกรัฐมนตรีนี่มันก็เป็น ผู้กำหนดนโยบายเป็นเรื่องของความคิดซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เป็น รัฐบาลรักษาการ ดังนั้นการสั่งงานต่างๆในเชิงนโยบายต้องหลีกเลี่ยง นะครับ
ค่ะ ทีนี้
เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็
ค่ะ
เปรียบเสมือนว่าเราก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุน
อื
ให้ข้าราชการประจำ
ม
ได้ทำงาน อย่างเต็มที่โดยที่ถ้าเขาต้องการ ลายเซ็นของเรา ในการนำเรื่องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเราก็ เร่งพิจารณาเซ็นให้ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเราอาจจะต้องแบบโอ้โหต้องวางแผนวางนโยบาย
ค่ะ อ่า
นะครับก็จะต้องทำอย่างไรระยะยาวผูกพันงบประมาณอะไรต่างๆซึ่งในขณะที่เป็นรักษาการ3
ค่ะ
เดือน4 เดือนจากนี้ไปเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ ควรจะหลีกเลี่ยงโดยมารยาทหรือโดยความเหมาะสม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหลืออะไรที่จะต้องไปนั่งอยู่ในกระทรวงเยอะแล้วครับ
อืมค่ะ
ถ้ามีอะไรจำเป็นเร่งด่วนจริงๆก็โทรศัพท์หรือแม้กระทั่งซูมนะครับประชุม video conference มันทำได้หมดครับงานไม่มีทางเสียหรอกครับ
ค่ะตอนนี้เทคโนโลยีมันก็ช่วยได้เยอะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
มันก็ง่ายขึ้น
อย่างช่วงโควิดเนี่ยนะที่ work from home กัน แล้วก็มีมาตรการล็อกดาวน์เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าเนื้องานที่ได้มากกว่าไปทำงานที่กระทรวง หรือไปทำงานตามเวลาราชการเพราะว่า
ค่ะ ไม่ต้องเดินทาง
ต้องเดินทาง
<laughs> ค่ะ
นะต้องไปมีพิธีรีตองต้อนรับขับสู้ต้องไปนั่งรอเครื่องบิน
ค่ะ
นะครับกว่าจะขึ้นเครื่องออกจากเครื่องอะไรต่างๆนานาพออยู่บ้านปุ๊บ ก็
ทำงานได้เลยพูดง่ายๆใช่ไหมคะอืม
อะไรบันทึก ใส่ password ว่าประชุมนี้นะซูมประชุมกรมนี้ใส่ password อะไรกรมนั้นใส่ password อะไร อยู่บ้านที่ประชุมได้แบบ
ได้เยอะกว่าด้วยนะฟังดูแล้ว
ถ้ามีโทรศัพท์มือถือ2-3 เครื่องนี่ก็ ทีเดียวประชุมสามหน่วยงานยังมีเลยใช่ไหมเราก็
อืมค่ะ
กด ปิดไมโครโฟนปิดกล้องวิดีโอเวลาเราสวิตช์ไปสวิตช์มา
ค่ะ ท่านตีคะเมื่อกี้ก็ท่านตีก็พูดว่ามันมีคนจ้องอยู่ ก็จ้องจริงอ่ะ มีผลอะไรไหม <laughs> เพราะว่า
พวกว่างงาน
<laughs>
คนจีนก็บอกพวก เรียกป้าบ่อสื่อ กินข้าวอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำ
อืม
นะครับ พวกนี้
ไป ไปขวางอะไรเขาไปทะเลาะอะไรกับเขาเนี่ย
อยู่ อยู่ก็ เขาเรียกอะไรไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไร กับ
แต่นี้เขาก็ประกาศเลยนะว่าเขาจะไปทุกที่จะไปบุรีรัมย์ด้วยจะ
บ้านเมือง นะครับ
แล้วทุกวันนี้
อ๋ออันนี้หมายถึง
กระทบหมายถึงคุณชูวิทย์นะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมไม่ได้หมายถึงคนนี้ผมไม่ได้พูดถึงคนคนนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อพูดพรรครวมพรรครวม
ตรงนั้น ไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนก็ใช้สิทธิ์ของความเป็นประชาชนตรงนี้เรายอมรับนะใครจะใช้สิทธิ์อะไรใครจะตรวจสอบอะไรเนี่ย
ค่ะ
เราถือว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะเป็นพรรคการเมืองก็เป็น องค์กร สาธารณะ นะครับไม่มีใครบังคับให้เราเข้ามาทำตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีคนมีข้อสงสัย ต้องการจะตรวจสอบนะครับใน สิ่งที่เขา คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเราทำให้เกิด เราได้ทำให้เกิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขามีสิทธิ์ตรวจสอบอันนี้เราต้องยอมรับนะครับมันเป็นสิทธิ์
ค่ะ
เขาไม่มีปัญหาอะไรเวลา
แต่เขามา ค่ะ
กล่าวหาอะไรมา ก็ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาจนถึงปัจจุบันก็ ตรวจสอบได้ทุกเรื่องแล้วส่วนใหญ่ก็กลายเป็นการ พิสูจน์ได้เห็นว่าสิ่งที่เขากล่าวหามานั้นเนี่ย นอกจากไม่ได้เป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยยัง เปรียบเสมือนว่าเขาปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมา ว่าอะไรกล่าวหาด้วยข้อความ
ค่ะ อืม
ข้อมูลเป็นเท็จเยอะแยะไปหมด
อันนี้เราไม่ฟ้องเหรอหรือว่ายังไงอะ
แต่เราก็ โอ้ เรา เขาเรียกอะไรถ้า ในเรื่องพวกนี้เนี่ยนะเวลาคือ คนเวลาเจตนาไม่ดีกับเราแล้วเขากล่าวหาอะไรเข้ามาแล้วปรากฏว่าเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไป ในอีกไม่นานว่ามันเป็นเท็จทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่จริงทั้งนั้นเนี่ยแค่นี้คนที่
ค่ะ
ไม่ประสงค์ดีกับเราคนที่กล่าวหาเราเนี่ยเจ็บปวดมากกว่าไป
อื
ถูกฟ้องอีกครับนะครับเรา
ม ค่ะ
ก็เรียกว่าถือหลัก วางเฉยดีกว่า นะครับเพราะว่า
อืม
ของพวกนี้เนี่ยที่ผมเรียนครับ
ค่ะ
ในเมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วต้องฟ้องให้ถูกตรวจสอบ
ค่ะ
อย่างเช่นมาบอกว่ารับเงิน 30,000 ล้านอ่ะใช่ไหม
อืม
ตอนแรกก็ตกใจกันไปใหญ่ว่ารับเงินโอ้โหทำไม ทำอะไรกัน รับเงินได้ยังไงต้อง
อืม
30,000 ล้านนะสุดท้ายคนกล่าวหาก็บอกเองว่ามันไม่มีก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาจะไปรับได้ยังไงแค่คาดคิดกันไปเอง ตรงนี้ไม่ต้องไปที่ศาลเลยเขาพูดมา
จะ เอาเอกสารไปให้ <laughs> ค่ะ
เขา ถมน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วมันก็ลดลงมาแปะหน้าเขา
อืม
แปะหนวดเขาไปใช่ไหมผมเขาก็เหม็นของเขาเองเราก็ไม่ได้อย่าไปคิดอะไรมาก
<laughs> อืม มันกระทบกับ
แต่ต่างคนก็ต่าง
คะแนนไหมอะ
แสดงบทบาทไงเข้าใจไหม
ค่ะ แต่มันจะกระทบกับคะแนนไหมอืม
มันเป็นบทบาทที่ก็เขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเขารับงาน ใครมาใช่ไหม
อืม
พอเขารับงานมา เขาก็ต้อง ทำตามนายจ้างเขาก็แค่นั้น
ค่ะ
นะ
ตรงนี้กระทบกับคะแนนไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเอาตรงๆก่อนหน้านี้เนี่ยคะแนนพี่หนูคะแนนของรัฐมนตรีก็ ว่าที่นายกมาเหมือนกันแต่ตอนนี้มันเหมือนนิ่งๆไปนิดนึงไหมคะมีผลไหมคะ
ก็เพราะอ้ออยู่ข้างนอกไงคุณอ้ออยู่ข้างนอก
เกี่ยวไหม ค่ะ
คุณอ้อไม่ได้ทำงานอยู่ในพรรคคุณอ้อไม่ได้ลงพื้นที่ เหมือนกับผู้สมัครของพรรค เนี่ยพอไปฟังคนที่มาว่ากล่าวให้ร้ายก็จะรู้สึกว่าโอ๊ย พรรคไม่โต้ตอบมันก็เลยดูเหมือนนิ่งๆแต่พรรคไม่เสียเวลาไปโต้ตอบเลยครับ
อื ม ค่ะ
ไปโต้ตอบคนที่ว่ากล่าวให้ร้ายมาเนี่ย
หาเสียงดีกว่า อืม
ผมได้อะไรผมลงพื้นที่โอ้ผมได้อย่างน้อย1 คะแนนก็ยังได้มากกว่า ก็ยังได้ก็ยังดีใช่ไหม
ค่ะ
ได้ ลงพื้นที่ได้1 คะแนนแต่ถ้ามัวแต่ไปโต้เถียงกับคนว่ากล่าวให้ร้ายมัวแต่ไปนั่ง จ้างทนาย จะฟ้องกลับอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วคนเหล่านั้น ทำให้คะแนนผมเพิ่มขึ้นไหมไม่มี
อืม
ใช่ไหม
คิดอย่างนี้ดีกว่าเราเอาเวลาไปขอคะแนนดีกว่านาทีนี้อืม
ผม ก็ไปทำ ใครจะพูดอะไรก็พูดไป
ค่ะ
พูดไปแล้วพิสูจน์ไม่ได้คนที่พูดก็ เสียหายเองใช่ไหม
ค่ะ
ดูเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มก็ดูศาลพิจารณาออกมา ก็ชัดเจนว่าไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น แล้วตอนนี้จะตอบว่ายังไงแต่ส่วนที่เรื่อง ที่เป็นความผิดก็กลายเป็นว่าส่วนใหญ่ความผิดตกอยู่กับคนที่ ว่ากล่าวให้ร้ายมาทั้งนั้นเลยที่สร้างเรื่องขึ้นมาทั้งนั้นเลยไม่รู้ที่กี่เรื่องต่อกี่เรื่องใช่ไหมที่
อืม ตอนนี้ มัน มีไปทะเลาะกันอีกอะไรอีกอะไรอย่างนี้
ก็ ทะเลาะกันเอง เอาของไปบริจาคยังถูกคืนนี่ผมก็หัวเลยอันนี้
อืม
เราก็ต้องบอกว่าโอ้โหแม้กระทั่งจะทำดียังทำไม่ได้เลย
เนี่ย
แสดงว่านี่มันบาปหนามากเนาะ
อืมตอนนี้เนี่ยโพลอีสาน เท่าที่เราทำเอาโพลเราเอง
เนี่ยคิดดูเนี่ย จะทำบุญยังทำไม่ได้เนี่ยมันจะมีอะไรน่าอาภัพมากกว่านี้ใช่ไหม น่าสมเพชมากกว่านี้
อืม อืมในส่วนของ
สวรรค์ปิดแต่ก็เราสวรรค์ปิด
เรา แล้วเอากลับมาเรื่องเลือกตั้งดีกว่าว่าในโพลอีสานอันนี้โพลพรรคนะ ตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่เป้าหมายที่เราจะเจาะได้เยอะไหมคะ เพราะว่า คะแนน
ผมสรุปให้คุณอ้อสั้นๆ
เพื่อไทยก็มาอืม
ผมสรุปให้คุณอ้อสั้นๆฟังกราบเรียนท่านผู้ฟังด้วยความเคารพเลยว่า
ค่ะ
เวลาทำโพลที่โพลดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อื
ในส่วนที่พรรคทำนะครับ
ม ค่ะ
เวลาพรรคทำโพลนี่เป็นโพลที่เป็น มืออาชีพอะนะเป็นโพลที
อันนี้ดิฉัน เรียนคุณผู้ฟังนิดนึงว่าคุณอนุทินเที่ยวที่แล้วเนี่ย
่
บอกดิฉันเนี่ยเป๊ะเลยนะให้คุณอนุทินพูดต่อ อ่า
ที่บอกว่าเป๊ะเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเองบอกไหมล่ะมันก็ต้องเอา
อืม
การศึกษาการวิจัยการติดตามงานที่เรียกโพลเนี่ย
ค่ะ
มาเป็น องค์ประกอบของการพิจารณาของการวางแผนงานต่างๆตั้งแต่มีกรณีเรื่องนี้ขึ้นมามีคนใส่ร้ายป้ายสีมามีคนพยายามที่จะ
ค่ะ
กล่าวด้อยค่าพรรคนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเขารับงานมานะครับแต่ว่า ในส่วนของ ความเป็น พรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ไม่มีใครมีปัญหาเลย
อืมประชาชนเข้าใจใช่ไหมคะ
ไม่มีใครรู้สึก ตื่นเต้นโวยวาย นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าขอให้ พรรคเนี่ยได้ ปรับท่าทีหรือว่า เปลี่ยนกลยุทธ์ใดๆเลยไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยและโพลหลังจากนั้น นะครับก็
เป็นไงคะ
แสดงออกมาให้เห็นถึงจำนวน ทั้งคะแนน ทั้ง ความการทั้งการคาดการณ์ของจำนวน ที่นั่งในสภาก็เพิ่มมากขึ้น
อื
อันนี้ผมเรียนให้ทราบ
ม
ด้วยความ ภาคภูมิใจเลยนะครับแล้วก็
อ่า ไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีดีดีเท่ากับพรรคเพราะ
พูดคำนี้ว่าไม่สะเทือนเลยใช่ไหม
พรรคใช้โพลพรรคใช้โพล
อืม
ที่พรรคการเมืองทำไม่ใช่โพล โทรศัพท์
อืม
มันก็ คนที่ ทำพรรคการเมืองจริงๆทำโพลจริงๆเขาก็จะรู้
ค่ะ
ครับ
แต่นี่ให้เครดิตจริงคุณผู้ฟังเพราะเที่ยวที่แล้วเนี่ย ดิฉันถามคุณอนุทินคุณอนุทินไล่ดิฉันฟังแล้วมันเป๊ะ ตามโพล
คราวที่แล้วห่างกันหนึ่งที่
ใช่ก็คือที่พี่หนูมาเล่าให้ฟังแล้วพี่หนูก็
ก็ถือว่าเป๊ะแหละ ใช่
บางคนไม่คิดว่ามันจะใช่เหรอมันจะได้เหรอเอาตรงๆ
คราวที่แล้วเนี่ยเราใช้วิธีแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรเคาะประตูบ้านเลย
ค่ะ
แล้วก็ผู้สมัครจะต้องทำสรุปให้เห็นทำพิสูจน์ให้เห็น นะครับคือไม่ใช่แบบ
ค่ะ
อย่างทำโพลเนี่ยอย่างมาก sample ก็ 1,000-2,000 คน
ค่ะใช่ใช่กลุ่มตัวอย่าง
นะ แต่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเวลา ทำโพลคือให้ผู้สมัคร ลงพื้นที่อย่างใกล้ชิด ด้วยเครือข่ายของเขา
อืม ค่ะ
นะครับแล้ว มันอธิบายสั้นๆก็คือมันมีระบบที่เรียกว่ามั่วไม่ได้การรายงานกลับมานะครับจะต้องเป็น
อืม
คล้ายๆว่าเป็น real time real figure ก็หมายว่าเป็นทั้งเวลาจริง นะครับแล้วก็เป็น จำนวนคนที่ไปเคาะประตูบ้านเนี่ยของจริงมีการพิสูจน์นะครับซึ่งมันก็ทำให้เรามีความแม่นยำในเรื่องของ
โอ้โหที่ออกมาแล้ว
การ ของโพลที่ออกมาแล้วก็เมื่อถึงเวลาเลือกตั้งจริงมันก็ถึงห่างกันแค่หนึ่งแต้ม
ค่ะ
นะครับซึ่ง ของจริงคือมากกว่านะ
อืม
แต่โพลเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งแต้ม ที่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูกันอย่างอันนี้ก็
อืม
เราก็
ก็เลยว่าก็ยังมั่นใจ
พรรคก็มีแฟนพันธุ์แท้
พรรคก็ยังมั่นใจ
พรรคภูมิใจไทยก็มีแฟนคลับที่เขา ชื่นชมเขาเชื่อมั่นในการทำงานของพรรคภูมิใจไทยแล้วผมก็ต้อง
ค่ะ
บอกกับคุณอ้อบอกกับท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ถ้า วันนี้โพลผมเป็นไปอย่างที่คุณอ้อคิด คือว่าตายแล้วตอนนี้ลดน้อยลง
ไม่ได้คิดโพลมันออกมา <laughs> โพลมันออกมาโพลวิชาการ
หรือว่าเป็น ก็นั่นมันโพลอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเป็นโพล
ค่ะ
เป็นไปตามนั้นจริง ผมก็คง ไม่ต้องเหนื่อยอย่างนี้มั้ง
อย่างนี้ก็ยังลุยกันอยู่ยังเห็นอยู่
ใช่ไหมไม่ต้องลุยขนาดนี้ก็เอาแค่พอเอาไว้ประดับ
ค่ะ
สภาก็พอมั้งไม่ต้องแบบโอ้โห เราทำการ เราเตรียมทำการเลือกตั้งมาตั้งแต่ ผมว่า ประมาณปีครึ่งเลยนะครับ
อ่า
เพราะเราก็ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าโอ้รัฐบาลแบบนี้รัฐบาลผสม
มัน
มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งอยู่นิดเดียว
สภามันล่มตลอด
มันไม่มีทางอยู่ได้ถึง4 ปีสภาก็ล่ม
สภามันล่มตลอด อืม
นะ มันก็ไม่ได้ราบรื่นไปตลอดนะครับแล้วก็
ค่ะ
ความการทำงานกันก็ โอเค ไม่ถึงขั้นเลวร้าย นะครับค่อนข้างจะ สนับสนุนซึ่งกันและกันแต่ว่า ไอ้บรรยากาศการทำงานในสภามันก็
อืม มันก็
ใช่ไหม
ช่วงท้ายๆก็เห็นกันอยู่ใช
โดนไม่ไว้วางใจตลอดมีอย่างนู้นอย่างนี้ตลอด
่ใช่ ค่ะ
มีการ มีความแตกต่างของคะแนนการไว้วางใจของรัฐมนตรีแต่ละพรรคตลอด
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยหรือ ตัวผมเองผมก็ต้อง เตรียมพร้อมเสมอโอ้โหเกิน3 ปีแล้วเว้ย
ต้องเตรียมรับ
มันน่าจะ
มันปกติมันไม่เคยอยู่ถึงสี่นะ
เขาดาวได้แล้วน่าจะ
อ่า
เร็วๆนี้แล้วบางทีมันก็จะมี อาจจะมีแบบ คล้ายๆว่าเป็น สัญญาณของวิกฤตการณ์
มันมีสัญญาณอยู่อ่า
บ้างอะไรบ้างทางการเมืองใช่ไหม
อ่า ค่ะ
เราก็เลยบอกอยากกันนั้นเลย
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
ลงพื้นที่
ค่ะ
ทีมลงพื้นที่ตั้งแต่18 เดือนสุดท้าย
ค่ะ
คือปีครึ่งสุดท้ายทำไม่ดีถ้าเกิดเขายุบสภาเราก็พร้อมเลยถ้าไม่ยุบ ไปอยู่จนครบ วาระ เราก็ยิ่งพร้อมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่มันเสียหายสำหรับคนที่
ยิ่งพร้อม อืม
ได้ตระเตรียม
ทำงานมาก่อนล่วงหน้า
การ ทำงานมาล่วงหน้าอย่างดีนะครับผม
ค่ะ น้ำจีขอถามนิดนึงอันนี้เรื่องงานในกระทรวงเพราะว่ามันมีเรื่องข้อมูลคนไทยรั่วค่ะ 53 ล้านที่เขาโยนมาว่าหมอพงหมอพร้อมมา โยงกับกระทรวงเนี่ย
แต่นี่ไงครับ ยังไม่ทันอะไรก็โยนแล้วใช่ไหมครับ
เออ เนี่ยน้ำตีสั่งตรวจสอบยังฮะ
ก็ยังไม่มีใครออกมายืนยันว่าเป็นข้อมูลที่หลุดมาจาก ตรงนั้น
อื
นะครับข้อมูลของ
ม
การสาธารณสุขไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขนะ ข้อมูลของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
อ่า ค่ะ
หรือที่เรียกว่าข้อมูลของ ผู้มารับ บริการ
ด้านสาธารณสุขอ่า
ทางด้านสุขภาพเนี่ย ก็มีทั้งมาจากโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
มาจากโรงพยาบาลของรัฐ มาจากโรงพยาบาลของกทม ของมหาวิทยาลัยต่างๆคณะแพทยศาสตร์ต่างๆ นะครับ มันเป็นข้อมูลที่ ถือว่าเป็นข้อมูลคนไข้ที่ แต่ละ หน่วยงานแต่ละสถานบริการเขาก็มีของเขาเพราะว่าอยู่ดีจะมาโยนว่ามาเป็นเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ว่า มันก็เหมือนกับการกล่าวหานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อมูลในเรื่องของหมอพร้อมถ้าจะอ้างว่าหมอพร้อมเนี่ยหมอพร้อมก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่า
ก็ต้องตรวจสอบยังไงนะ ค่ะ
ข้อมูลที่ว่าท่าน
มันมีเลขประจำตัวประชาชนมีอะไรอย่างนี้ด้วยไงฮะ
ได้รับวัคซีนไป กี่เข็มแล้วอะไรแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าทำไมเขาถึงแฮกเข้ามาได้ เพราะว่า
อืม
ข้อมูลทุกข้อมูลมันก็ต้องมีการปกป้องอยู่ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับตรงนี้ ทางตัวผมเอง พอได้รับทราบมาก็ได้กำชับทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีข้อมูลอะไรที่
อืม
มันมีความละเอียดอ่อนหรือสำคัญมากไหมนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้ การ ป้องกัน นะครับหรือว่าการ ที่จะปราบปรามเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของ เจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานทางที่ดูแลเรื่อง
ค่ะ
Cyber Security
ค่ะ
นะครับตัวส่วนของกระทรวงเอง ถ้าเกิดมีใครมาล้วงมาแฮ็กไปกระทรวงก็ต้องเร่งแจ้งความดำเนินการ มันก็มีขั้นตอนของมันอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องของหน่วยงานใน
อืม ค่ะ ค่ะ
สังกัดของกระทรวงซึ่งเป็นงาน ของระบบที่มันเป็น ระบบของงานประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็ต้องไปว่ากัน
ก็ต้องเคลียร์กันไป
ตามปัญหานั้นแจ้งความไปอะไรไปนะครับแล้วก็หาทางที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรับปรุงคุณภาพป้องกันขึ้นมาแต่วันนี้ถ้าพูดอย่างนี้ก็ยิ่งดีใหญ่เลย
ป้องกันความปลอดภัย ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ผมเนี่ย ของบประมาณ ทำคลาวกลางข้อมูล
อืม
สาธารณสุข
ค่ะ
นะครับของ คนไทยทุกคนนะครับซึ่ง มีมูลค่าหลายพันล้านแล้วก็ถูกตีคว่ำทุกที นะครับไม่ยอมให้บอกว่าเท่าที่มีอยู่ก็พอแล้ว
อ่า
นะครับเราก็พูดแล้วว่ามัน
อ่า
ถ้าเป็นศูนย์กลางเนี่ยรวมศูนย์กันเนี่ยการป้องกันการรั่วไหลของข้อมูล การป้องกัน ความลับอะไรต่างๆมันก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเที่ยวหน้ากลับมาเป็นรัฐบาล
ไม่ใช่ปล่อยให้ต่างคนต่างเก็บอยู่ตรงนี้ถ้าพูดอย่าง
<laughs> เที่ยวหน้ากลับมาเป็นรัฐบาลหรือจะเสนอเข้าครม.เลยไหม
นี้ผมก็ ต้องบอกว่าผมได้ทำไปแล้วแต่เขาไม่อนุมัติ
อ๋อ
งบประมาณไม่อนุมัติ
เดี๋ยวรอมาเป็นนายกเที่ยวหน้า
นะครับบอกให้รอไปก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก็อาจจะเป็น
<laughs> ค่ะ
สิ่งที่ดีที่จะทำให้ ตอนนี้ต้อง
เป็นช่องให้ทำพิธี
มานั่งนึกเรื่องพวกนี้ละถ้าปล่อยให้ แต่ละหน่วยงานเก็บข้อมูลของตัวเองอยู่พอรั่วออกมาทุกคนก็ต้องโทษคนอื่นหมดแหละครับ นะครับ
ค่ะ
จนกว่าจะตรวจสอบได้อย่างจริงจังว่าออกมาอย่างไรต้องจนกว่าจะ ทราบว่าคนที่รับผิดชอบข้อมูลเนี่ยปล่อยให้มีการรั่วออกมาอย่างไงเนี่ยก็
ค่ะ
ค่อยมาดำเนินคดีอย่างนี้มันก็ไม่ทันการ
ต้องกันไว้ก่อนนะคะโอ้ชัดเจนมากเลยค่ะรัฐมนตรีคะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ส่งกำลังใจให้ไปลงพื้นที่ขอคะแนนต่อนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ